สวัสดีเพื่อนๆครับ สแตมครับ ปอธนภัทรรัตนาธิเบศรเราออกมานอกสถานที่กันอีกแล้วครับ เราอยู่กันที่โรงงานของทาง PROFENDER นะครับ วันนี้เราจะมา test โช้คใส่กับรถรุ่นนี้ครับ JAECOO J5 นะครับ บอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้กระแสตอบรับดีมากๆนะครับ ยอดจองถล่มทลายด้วยราคาที่ถูกมาก ต้องใช้คำนี้ว่าถูกจริงๆ แล้วก็ตัวของออปชันรถที่ให้มานะครับ คุ้มค่ากับราคาแน่ๆนะ ทาง PROFENDER เนี่ยเห็นแล้วว่า feeling การขับขี่เดิมๆเนี่ยสำหรับรถ JAECOO 5เนี่ยด้วยความที่รถเนี่ยมันมี performance ในการขับขี่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าโช้คเดิมมันยังไม่ตอบโจทย์ในการขับขี่นะ ทาง PROFENDER ก็ทำชุดโช้คออกมาครับ นั่นก็คือในชุดโช้คของ PROFENDER FITZ นะครับผม เดี๋ยวเราพาชมการ test กันว่า feeling การขับขี่ในห้วงความเร็วต่างๆนะครับในการปรับเซตขับขี่แล้วเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วใช้งานง่ายขนาดไหนมีความเกาะถนนมากขึ้นแค่ไหน คลิปนี้ผมพาชมครับ ไปชมกันยาวๆครับสำหรับ PROFENDER FITZ ใน JAECOO J5 คันนี้ครับ แล้วเราก็มาอยู่กันใน JAECOO ครับ J5 นะครับ เดี๋ยวเราออกไป test drive กัน ตอนนี้เราปรับเซตเบอร์โช้คนะครับวาล์วโช้คอยู่เป็นค่ากลางนะครับ เพื่อ ลอง feeling การขับขี่เผื่อใครชอบ feeling การขับส่วนสูงก็เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ อยากได้ค่าที่ไม่ได้ต่างจากโช้ค standard ติดรถมามาก แต่อยากให้ได้ความ firm ในการขับขี่มากขึ้นเนี่ย ก็ต้องประมาณนี้เบอร์ 8เดี๋ยวเราไปลองกัน ถนนที่เราลองอันนี้ก็คืออยู่ในพูดถึงคล้ายๆในหมู่บ้านเลยดีกว่า เป็นหมู่บ้านเนี่ยมีหลุมมีท่อเนี่ยจังหวะลงเนี่ย ใช้ได้นะ ถือว่าซับได้ดีนะ character โช้คมันจะแน่นๆอ่ะ ไม่ได้ตึงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ การเก็บรอยต่อถนน ช่วงพวกเนินหรืออะไรพวกเนี้ย โอเคซับแรงได้ดีมากนะครับซับแรงได้ดีมาก อันนี้ในความเร็วต่ำนะเราขับกันอยู่แค่40กว่ากิโลเองในซอยในอะไรอย่างนี้นะครับ feel ดี feel ดีใช้ได้เลย มีตัวหนอนหน่อย ละเอียดนะ ตอบโจทย์แน่นอนครับ PROFENDER FITZ ในความเร็วต่ำผมให้เลย 9 เต็ม 10 นะครับ ถือว่านิ่งอยู่ ที่ตัดออกไป1เนี่ย ด้วยยางด้วยนะ เพราะว่ายางเนี่ยผมก็ยังไม่ได้
ไม่โยกร้านเรายาง
<laughs> เกี่ยววะ <laughs> ต้องเป็นโตโย่ฮะ นี่ขายของเลย ประมาณนี้ฮะ อันนี้ในความเร็วต่ำก่อนไป หลังจาก test กันไปในซอยแล้วครับ เดี๋ยวเรามา test กันในถนนปกติทั่วไปบ้างว่าเราขับใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยบนถนนท้องถนนทั่วไปนะครับ ในความเร็วปกติทั่วไปเนี่ย feeling การขับมันจะเป็นยังไงนะ แต่เบื้องต้นเลยเนี่ยที่ลองแล้วเนี่ย โคตรขับโคตรดีอ่ะ ชอบอ่ะ ขับอย่างดี นิ่งรถเนี่ย ขับดีมาก หนึ่งเลยเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ารถเนี่ยมันมีอัตราการเร่งที่ค่อนข้างดีนะครับ210กว่าแรงม้า220กว่าแรงม้าเนี่ย แต่นิดเดียวเนี่ยรถพุ่งแล้ว นี่แบบเรามองทางนะจับอาการ feeling รถนะครับในถนนทั่วไปนะแต่เรารู้สึกว่าขับแล้วมันแบบ มัน เนี่ยเนียนๆเลยฮะ เนียนเลยใครออก JAECOO J5 นะครับที่จองไว้นะ โช้คสักหนึ่งชุดนะผมบอกเลยครับเพื่อนๆ happy แน่นอนบอกได้เลย happy แน่นอน ขับยังชอบเลย พอเราปรับ feel เป็นเบอร์8เนี่ยค่ากลางนะครับของให้มาแค่นี้ ก็ตอบโจทย์การขับขี่แน่ได้แน่ๆนะครับคุ้มครับชุดนี้คุ้มแน่นอน น้องข้าวโพดช่วยปรับ feel โช้คให้นะครับเดี๋ยวเราจะขับ test กันด้วยความเร็ว top speed เราจอดกับปรับกันบนถนนนี่แหละครับนี่ไม่มีรถนะตอนนี้ ด้านหน้าก็จะเซตประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสาย tension ที่ยื่นออกมานะ ด้านหน้านะครับเพื่อให้ปรับเซตได้ง่ายขึ้นจะเป็นอุปกรณ์แยกนะครับแยกจากตัวที่เป็นชุดโช้คมานะคู่นี้ก็จะเพิ่มเติมอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆดูเป็นแบบนี้เลย เรียบร้อยฮะ มาครับเรา setting รถกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองใช้ความเร็วดูนะครับว่าชุดโช้ค PROFENDER FITZ เนี่ยกับ JAECOO J5 เนี่ย ในโหมดสปอร์ตนะครับมันจะ รองรับการขับขี่ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันไปตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตและเรียบร้อยนะครับ ลืมบอกอีกหนึ่งอย่างผมเซตเบอร์โช้คขึ้นมาประมาณเพิ่มอีก2เบอร์ เพิ่มความหนืดขึ้นมาอีก2เบอร์นะครับไปครับ Take off ไป อ๋อฟังก์ชันรถพอเป็นหมวดสปอร์ตแล้วมัน พวงมาลัยมันเนิร์ดขึ้นด้วยนี่วะเนี่ย เชี่ย อย่างชอบ <laughs> Control ง่ายว่ะรถ control ง่ายควบคุมง่าย บอกได้เลยว่าเฟี้ยวสุด ลอง test กันอีกครั้งนะครับ กลับรถเร็วหน่อย โอ้โห ว้า เฟี้ยวว่ะ ชอบว่ะ คุ้มคุ้มคุ้มครับ อันนี้ผมขับ ขอได้ใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ อาการโค้งไม่มีเลย ไม่มีเลยใช้คำนี้ นะครับนี่เราอัดไปคือคอนกรีตนี้เนียนๆเลยอะ เนียนจัดเลยเนี่ยดูดิ ดูดิ โห ไป ไป ดูขึ้นสะพาน สบายมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชอบมากค่ะ เต็ม10ฮะไม่หักเลย ประทับใจจ้ะ ราคาเนี่ยพร้อมติดตั้งตั้งศูนย์บวกเซตเนี่ยทั้งเซตนะครับมาพร้อมสปริงปรับนุ่มแข็งได้16ระดับปรับสูงต่ำได้โหลดได้ถึง 1.5 นิ้วนะครับผมราคาเนี่ยจะอยู่ที่ชุดละ 39,500 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามมาได้นะครับเบอร์ติดต่อพร้อมรายละเอียดผมขึ้นไว้ให้ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปรีวิวจะพาไปชมผลงานของลูกค้านะครับว่าที่เข้ามาติดตั้งอะไรก็อย่าลืมไปกดติดตามรับชมกันด้วยนะครับทั้งใน YouTube นะครับแล้วก็ใน TikTok แล้วก็ทางแฟนเพจนะครับ Facebook ปอหนภัทรรัตนาธิเบศรนะครับก็เดี๋ยวไป ติดตามกันสำหรับ J คู่ J5 นะครับว่ามีเข้ามาติดตั้งกับทางเราปอหนภัทรรัตนาธิเบศรทั้งหมดกี่คันนะครับหลังจากที่เรารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปอย่าลืมล่ะฝากกันไว้ด้วยครับโช้คดีๆแบบนี้เพื่อนๆที่ใช้ J5 ไม่ควรพลาดครับด้วยประการทั้งปวงการขับขี่ดีมากครับ feeling ดีมากผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าดีจริงๆนะครับไม่ได้เอาทำคลิปออกมาขายของรีวิวโดยการขับใช้งานจริงจริงๆนะครับผมไปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกันไว้ด้วยล่ะไปแล้วส่งรถคืนบริษัทแล้วครับ ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่แตม
ก็โอเคนะ ถ้าขับ feeling ทั่วไปประมาณเบอร์ 8 เนี่ย ตอบโจทย์ทั้งในหมวด Eco หรือว่า Normal เนี่ย ได้เลยแต่ถ้าขับเร็วหน่อยมีความเร็วสูงๆนิดนึงเนี่ย
ครับ
ก็เป็น feeling ขับแบบเน้นมุด เน้นอะไรอย่างเงี้ยขับทางไกล หมวดสปอร์ตก็สักเบอร์ 10 เบอร์ 12 ตอบโจทย์เลย
ตอบโจทย์โดนแน่นอน
โดน อันนี้โดน โดนจริง โดนจริง โดนจริงๆ ถูกต้องแล้วทำ Fit Z ออกมานะครับ ในรถรุ่นนี้
ครับ อย่าลืมครับก็คือมีอุปกรณ์เพิ่ม สำหรับแบบสะดวกสบายก็คือชุดย้ายสายปรับ
ชุดสายปรับสาย tension ด้านหน้านะครับ คู่หน้าซื้อเพิ่มได้ 2,600 บาท
2,600 บาท
จับจองกันได้ PROFENDER FITZ Z กับ JEACOO J5 ครับ